ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ทางช่องก็ได้พาทุกคนมาดูไอเดียบ้านทรงโมเดิร์น หลังคาสองสเต็ปนะครับพิกัดที่บ้านส้มกอก ตำบลซางอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ครับบ้านหลังนี้ใช้เสาทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับขนาด ความกว้างของ หน้าบ้านก็อยู่ที่หกเมตรนะครับ ครับหน้าบ้านแบ่งออกเป็นสองล็อกนะครับทุกคนครับ ล็อกละสามเมตรนะครับหน้าบ้าน ครับให้ทุกคนได้ดูกันครับนี่ครับสามเมตรสามเมตรก็เป็นหกนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านข้างสามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบแล้วก็ไปห้องสุดท้ายสามเมตร ก็เป็น สิบสามจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ
โอเค
รวมพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันครับเนื้องานนะครับยกโครงมุงหลังคา เทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังกันนะครับเป็น ช่วงๆเป็นรายการไปนะครับ มาดูที่เสากันก่อนครับทุกคนครับ บ้านหลังนี้ เสาสิบห้าต้นเป็นเสาหน้าห้านิ้วนะครับ นี่ครับพอดีสวยพอดีเหมาะเลยครับ ความสูงของเสาก็ จากตีนเสาถึงปลายเสาสามเมตรนะครับ ก็ลงดินไปประมาณสักสามสิบเซนครับที่เหลือก็ ขึ้นข้างบนไปนะครับเสาสิบห้าต้น เจ้าบ้านซื้อมาในราคา ตรงนี้เดี๋ยวบอกกันก่อนครับเหล็ก เหล็กแกนเป็นเหล็กสามหุนเต็มนะครับ สามหุนเต็มนะครับตามที่ผมดูน่าจะเป็นสัก สามโลกว่านะครับ ประมาณสามโลเก้าไปถึงสี่โลนะครับอยู่ที่เมตรละสองร้อยบาทนะครับ
โอเค
เสาสิบห้าต้น ความยาวต้นละสามเมตรรวมความยาวก็อยู่ที่สี่สิบห้าเมตรเมตรละสองร้อยก็อยู่ที่ เก้าพัน นะครับ ราคาเสานะครับนี่คือในส่วนของราคาเสา ครับจากนั้นเรามาดู ในส่วนของโครงเหล็กและก็แผ่นหลังคาครับทุกคนครับ ครับโครงเหล็ก และแผ่นหลังคาตรงนี้เจ้าบ้านจำจำนวนเหล็กไม่ได้นะครับแล้วก็ จำได้เฉพาะราคารวมนะครับโครงเหล็กรวมแผ่นหลังคา เดี๋ยวมาดูที่โครงเหล็กกันก่อนนะครับจะเป็นเหล็กอาเซ เหล็กจันทันนะครับเหล็ก ลูกตั้งนะครับเหล็ก ไขว้กันโยกนะครับ วางไขว้กันโยกสองตัวนะครับ เป็นเหล็กกล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ มาดูลักษณะการวาง จันทันนะครับห้องกว้างสามเมตร ครับห้องกว้างสามเมตรเจ้าบ้านวางจันทันครึ่งนะครับคือเมตรห้าสิบ ก็ใช้จันทันไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ ขอบริมสุดที่เป็นชายก็เป็นเหล็กกล่องสองนะครับ เหล็กกล่องสองนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมใกล้ๆ นี่ครับเป็นเหล็กกล่องสองนิ้ว คูณนิ้วครึ่งคูณนิ้วนะครับเป็นเหล็กกล่องไม้ขีดเห็นไหมครับตรงนี้ก็เชื่อมเชื่อมยกขึ้นไปนะครับ ให้เหล็กได้สัมผัสกันนะครับเป็นการ เดิน เชิงชายนะครับ ครับนี่ครับในส่วนของ โครงเหล็กแล้วก็แผ่นหลังคาแผ่นหลังคาอยู่ที่ เมตรละ หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับเป็นแผ่นแผ่นเมทัลชีตตรงนี้เจ้าบ้านใช้จ่ายไป สามหมื่น กับหกร้อยบาทนะครับโครงเหล็กหลังคาแล้วก็แผ่นหลังคาแล้วก็สกรู นะครับ ครับจากนั้นเรามาดูส่วนของ พื้นนะครับนี่ครับ เทพื้นคอนกรีตเรียบร้อยนะครับ มีหน้าระเบียง หกเมตร คูณสามเมตรห้าสิบนะครับสองห้องด้านหน้านะครับแล้วก็ในตัวบ้านหลักในตัวบ้านหลักก็ หกเมตร คูณ เจ็ดเมตรนะครับสี่ห้องนะครับ รวมแล้วพื้นที่สี่ห้องในตัวบ้านหลักนะครับอาจจะกั้นเป็นห้องนอนสองห้องโถงหนึ่งก็ได้นะครับในแผนต่อไป แล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็น เป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ ตอดคิดว่านะครับคิดว่า ครับตามที่เห็นมานะครับ ในส่วนของ มาดูในส่วนของวัสดุที่ใช้ในการ เทพื้นนะครับเดี๋ยวเปิดบินตรงนี้ ครับ ซี แพ็ค ใช้ไปเจ็ดคิว คิวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ไวเมดหนึ่งม้วน ขนาดตาสามสิบคูณสามสิบหน้ากว้างสองเมตรยาวห้าสิบเมตรก็อยู่ที่ร้อยตารางเมตรนะครับ ครับบ้านหลังนี้แปดสิบเอ็ดตารางเมตรสั่งไวเมตรมาหนึ่งร้อยตารางเมตร ก็มีเหลือนะครับถ้าไม่อยากให้เหลือก็ตัดลงไปเลยครับปูปูลงไปจะได้แข็งแรง นะครับไวเมตรม้วนละพันสาม จากนั้น ในบินนี้ก็มี มีรวมเข้ามาคือไม้สีข้างนะครับไม้สีข้างไม้ปิดสีข้าง ปิดสีข้างสีหน้า นะครับ รวมแล้วค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ นะครับในส่วนของปูนแล้วก็ไม้สีข้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับดั้ง สูงดั้งสูงประมาณ เมตรยี่สิบนะครับ ครับแล้วก็ ข้างหน้าก็มีแบ่ง แบ่งและซดลงไปหน้าระเบียงนะครับ ครับที่เห็นเป็น รอยแผ่นเมทัลชีตนะครับ ครับนี่ครับ ชายนะครับชายยื่นแปดสิบนะครับชายด้านข้าง ครับยื่นแปดสิบแปรวางหนึ่งเมตร จันทันวางเมตรห้าสิบนะครับนี่คือรายละเอียดข้างบนนะครับ ครับจากนั้นมาดูในส่วนของ ค่าช่างนะครับ ค่าช่างใช้จ่ายไปตรงนี้ เจ้าบ้านให้ลูกหลานทำให้นะครับ ก็เป็นงานช่วยเหลือนะครับ ช่างคิดไป เจ็ดพัน บาทนะครับ ช่างคิด เจ็ดพัน บาทคือราคาญาติพี่น้องนะครับ คือลูกหลานทำให้นะครับ เจ็ดพัน บาท ถ้าเราไปจ้างช่างกันจริงๆนะครับ ตามราคาท้องตลาด จ้างช่างกันจริงๆอยู่ที่เสาต้นละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ที่เขาไปยกกันครับค่าช่างหลังนี้ก็ น่าจะอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับถ้าเสาต้นละ ถ้าเสาต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ก็ ก็ เดี๋ยวคิดคำนวณดูก่อนนะครับ ถ้าเสาต้นละพันสิบห้าต้นก็ หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น กว่านะครับนี่คือราคานะครับแต่นี่ เจ้าบ้านใช้ลูกหลานทำให้นะครับเดี๋ยวมาดูค่าใช้จ่ายนะครับสรุปกันอีกทีครับทุกคนครับ ค่าเสา เก้าพัน ค่าแผ่นหลังคาบวกโครงเหล็ก สามหมื่นกับหกร้อย ค่า พื้นนะครับค่า ซี แพ็ค นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย แล้วก็ค่าช่าง เจ็ดพัน รวมตัวเลขที่เจ้าบ้านจ่ายไปตอนนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่ครับคือส่วนที่เจ้าบ้านจ่ายไปตามเนื้องานที่เห็นนะครับ ครับก็ให้ทุกคนได้ดูเป็นไอเดียนะครับ ครับแล้วก็ถ้า ถ้าเรารวมค่าช่างตามท้องตลาด นะครับคิดค่าช่างเข้ามาตรงนี้ สักประมาณสัก สองหมื่น กว่านะครับ รวมเข้าไปนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับหรือว่าตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าตามราคาตาม ตามที่เราจ้างช่างกัน โดยทั่วไปนะครับ นี่ครับก็ให้ดูกันเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียกันนะครับทุกคนครับ ครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมโฆษณาด้วยนะครับครับก็ฝากด้วยนะครับดูโฆษณาให้ตาอ๊อดด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ต้อง จากลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ